ศึกอาร์ไอที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับมาดูสานิตลำสตูลนะครับเจอกับทางด้านของเมืองเพชร FA กรุ๊ปพิกัดน้ำหนัก124 ปอนด์ครับ กลับมาแล้วนะครับเมืองเพชร FA กรุ๊ป นักชกจากจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้เจอกับสานิตสุวิทย์ยิมหรือว่าลำสตูลครับเนี่ยครับลำสตูลครับขึ้นมาถอดมงคลเอง ยกที่2นะครับให้ได้ชมกันครับกรรมการไพรัตน์ดิษฐาพรครับกรรมการผู้ชี้ขาดโอ้โห แหมล้มไปเค้งเก้งเลยครับ เมืองเพชรเอฟเฟกต์ก็ประเภทอาวุธจัดจ้านหลากหลายนะครับ หายไประยะหนึ่งนะครับ ทนกลิ่นสาบนวมไม่ไหวนะครับกลับมาชกอีกครั้ง นี่เป็นศึก RLI ครับเมื่อวันศุกร์ที่10 มีนาคมที่ผ่านมา ยอดนี้เก็บได้ ประมาณ 400,000 บาทนะครับ ต่างชาตินี้77 คนครับ สานิพยายามเปิดเกมนะครับ แม่ฮุกซ้ายเจอศอกขวาของเมืองเพชร จับในแล้วไม่ตีครับกรรมการแยกออกมาครับ ค่อยๆเยื้องย่างเข้าไปนะครับทางด้านของสานิต นี่เป็นผลงานของร้อยเอกด็อกเตอร์รัชตะพิสิทธิ์บรรณกรนะครับ ประกบคู่มวยโดยนาวากาศโทวิชัยราชานนท์ แข้งซ้ายแข้งขวานะครับ รอดักจังหวะ2ครับเมืองเพชรเอฟเอกรุ๊ป ก็เคยชกในสายศึกของเพชรยินดีครับแข้งขวาครับสานิต ขวาโต้ครับเมืองเพชร แม่ยังเล่นกันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับตอนนี้ ติดเบรกไว้ก่อนครับแม่มีหลอกด้วย หมดยกที่2ครับ ยกที่3นะครับมวยคู่ค้ำของรายการศึกอาร์ไอครับ ตั้งแขนไม่ดีครับเมืองเพชรดันครับ ดัน ขึ้นคอครับ ขึ้นคอ แม่ไม่ตีครับยังไม่มีจังหวะนะครับ กรรมการไพรัตน์ดิษฐาพรครับสับมือชก เมืองเพชรทีไว้ แข้งขวาหมัดขวาครับ เจอแข้งขวาของเมืองเพชรครับ ขยับแทงเข่าซ้ายครับสานิต พยายามชกในเกมของตัวเองนะครับตัวสานิตเองเป็นมวยเข่าโดยอาชีพครับ ตั้งแขนดีครับแทงเข่าขวาเอาละครับเอานวมปิดหน้าแทงเข่าขวาได้ครับสานิต แข้งขวาสูงครับ เมืองเพชรแข้งขวาโต้ เอาละครับแข้งแรกแข้งแล้วครับ หมัดขวาครับโอ้โห โอ้เปรี้ยงเดียวเลยครับ เปรี้ยงเดียวเลยครับโอ้โหทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ กรรมการนับแค่3ครับ ไพรัตน์ ดิถาพรครับโอ้โห โอ้ยครับหมัดขวาตรงครับเต็มกระโดงคางครับ เต็มกระโดงคางครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยครับ เมืองเพชร FA กรุ๊ปครับ ยก3นี้ใช้เวลาไป1นาที15วินาทีเท่านั้นนะครับ โอ้ต่อยได้แม่นมากแล้วก็ต่อยได้หนักหน่วงครับ แล้วก็ไปโดนจุดด้วยครับ โอ้สานิตลำสตูลครับในสีเสื้อใหม่หรือว่าสานิตยุทธบุรี หรือว่าสานิตสุวิทย์ยิมก็คนเดียวกันเนี่ยครับ นั่งรถเข็นเลยครับเดินไม่ไหวครับ ไปปฐมพยาบาลกันก่อน